ตอนนี้มันย้อนแสงหรือเปล่า
สวัสดี
ได้ใช่ไหม อ๋อคือปัจจุบันเขามีคำสั่งด้วย
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ข่าวดีนะคะ ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดี
มันขึ้นอัตโนมัติ คนมา ถึงที่ นาลุงพลแล้วนะครับได้เวลาขนลงนะฮะ
เหมือนกันทุกอย่างเลย แดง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 โอ้ย มัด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 อ่ะหมดแล้วยังคะ
เหมือนกันทุกอย่างค่ะ
อ่ะยืนก่อนเด้อเดี๋ยวจะดูว่าเขาไหม
โอ้ปูถึงกับแบกเลยนะ
อืม
เมื่อกี้นี่ก็แบกไปแล้วอันนี้
ปูถึงกับแบกเลยนะ
อยู่ตรงนี้เพราะตรงนั้น
โทรศัพท์อยู่ในร่มคนออกแดด
เอออย่างนั้นก็ได้แล้ว
เออ
อันนี้มันครบมันครบไหม
อ่ะต่อไปก็
เอามามาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
นี่ครบอยู่เนาะเอออ่ะอยู่พุ่นเพื่อพุ่นมัน
เอาเขียงกับมีดมาหั่นหมูแจกกัน
อัน อัน ไม่อันนี้ไก่นี่อันไก่นี่จะเอาเอาเข้าไปให้ป้าลุงไก่พุ่นนี้ให้ป้าลุง
อ่ะเดี๋ยวก่อน เริ่มต้น
อ่ะ
อ่ะก็หนึ่งสองสาม
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรคุณสำราญชัยเดชนะคะจากอเมริกาที่มอบสิ่งดีๆให้พวกเราที่นานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็ขอบคุณแล้วก็ให้ลุงป้านะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ย่าจะเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นป้าแล้วก็ป้าทำเมนูให้น้องน้ำมนต์ไปโรงเรียนให้ลุงนะคะตรงนี้
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เครื่องปรุงเรานะคะถ้าบ้านไหนหมดก็เอามาสู่เดียวกินคือเก่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะทำที่บ้านทำที่บ้านแล้วเราก็มารวมกันกินที่ตรงนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะเวลาเราทำงานทำอะไรนะคะก็ขอบคุณ มากๆนะคะอาพูดคนอื่น
อ่ะก็ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพร นะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับ YouTube
คุณสำราญชัยเดช
คุณสำราญชัยเดชด้วยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
สองเจ้าสองเจ้า
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรแล้วก็คุณสำราญชัยเดชขอให้ครอบครัวของ คุณแม่ทั้งสองนะคะเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆเด้อสาธุสาธุค่ะ
อ่ะปุ๊
พี่เสือ ตามลำดับอายุ
Thank you so much for your support YouTube every channel.
ว้าว
เออ
รู้เรื่อง
ยายเฟื่อง
เออใหญ่มาก
อ่ะขอบคุณคุณแม่เพชรสมรแล้วก็คุณอะไร
อย่าเพื่อน
คุณแม่สำราญ
คุณสำราญ
คุณ
ชัย
ชัย
แม่
เดช
เดช
สำราญชัยเดชนะคะที่
สำราญ อืม
มอบให้เราเดือนเกือบเกือบเกือบสองเดือนสามเดือนทีนึงเนาะเพราะว่า
จ้ะ
จ้ะ
หมด
หมดแล้วค่อยเอาเราหมดแล้วค่อยไปเอา
ใช่ค่ะ ก็กราบงาม
อ่ะ
ก็
น้องลา
ขอขอบคุณนะคะ แม่เพชรสมรชัยพรนะคะ ที่มอบให้นะคะปุ๊กก็มากินกับสวคือเก่านั่นแหละ
ค่ะก็
ก็กินด้วยกันมีอะไรก็
ก็คลิปนี้นะคะก็ขอให้
เครื่องบิน
ฮะจบแล้วเหรอ
มีเสียงรบกวนไงไม่รู้ว่าวันเนี้ย
วันนี้จะทำให้พี่โร
เครื่องบินบินไปบินมา
เอ
ค่อยไม่น่าเอากุญแจ
พรค่ะ
รอพร
ให้เขา
เออ
วันนี้วันนี้มีอะไรเอ่ยวันคล้ายวันเกิดพี่ยูโร
ค่ะก็
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำ
อ่า
ตรงนั้นเอา
อืม อืม
เออนะคะ
เออคนละส่วนคนละส่วน
ก็เดี๋ยวเราจะ
คนละส่วน
อันนี้ก็ขอบคุณ
อันนี้ก็
ต่อจากเสร็จคลิปนี้เราก็จะไปแต่งตัวแล้ว
ค่ะ
อ่า
จ้าแล้วเราก็ขอบคุณนะคะก็ขอให้ปู่รักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวคุณพี่เพชรสมรแล้วก็ครอบครัวคุณเพื่อนสำราญชัยเดชนะคะก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะคะให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำรวยร่ำรวย
สำราญ ชัยเดช
สา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าถุง
เอาโชว์โชว์โชว์
ยางชีพนะฮะ
เอาเก๊กท่าเก๊กท่า
นี่
ถุงยางชีพนั่นเองนะฮะ
เก๊กหนึ่งสองสาม
ว้าเดี๋ยวดิ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห แทนที่จะหยิบเป็นแถวไปโน่นมัน
เออ
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ก็รีบคว้าตรงนี้เลย
ถ้ามันอยู่ใกล้มือ
ต่อหน้า โอเค หมูก็ไปแช่ตู้เย็นยาย
เสือปิดให้ด้วย
โอ้ทำไมเยอะจังเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในถุงนี้มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะเปิดดูกันก่อนก็จะเป็นของใช้ในครัวเรือนนั่นแหละค่ะของใช้ที่จำเป็นนะคะโอ้น้ำมันหอยนะคะน้ำมันพืชสำหรับผักนะคะน้ำปลานะคะอู้ผงนัวนะคะพอดีหมดพอดีเลยแม่ดาก็กำลังคิดว่าจะออกไปซื้ออยู่นะคะหมดพอดีนะคะแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะโอ้นี่รสดีก็หมดพอดีนะคะรสดีก็หมดพอดีอ้าวจำปาจำปาคิดว่าของกินจำปาเหรอลูกโอ้เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาให้นะโอ้ยน้ำตาลนะคะน้ำตาลเนาะโอ้จำปาคิดว่าของกินจำปาเหรอลูกเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะจำปานั่งรอก่อนนะลูกนะนั่งรอก่อนเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอารสดีนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรกับคุณแม่สำราญชัยเดชนะคะขอให้คุณครอบครัวของคุณแม่ทั้งสองนะคะอยู่เย็นเป็นสุขเด้อนะคะไม่เจ็บไม่จนเจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนสาธุสาธุค่ะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้กิจการงานราบรื่นรื่นไหลดั่งสายน้ำนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ ขอให้ เงินไหลกองทองไหลมาดั่งแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เงินเก่าไปเงินใหม่มาเพิ่มเท่าทวีคูณเป็นร้อยเท่าพันเท่า ด้วยเถิดค่ะ สาธุสาธุนะคะ ก็จะเอาขึ้นไปเก็บไว้ในบ้านแล้วก็จะเอาอาหารมาให้น้องจำปานะคะ น้องจำปาก็หิวแล้ว ดีใจคิดว่าแม่มีอาหารมาให้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ไปเอาอาหารก่อน หิวแล้วบ่ หืมจำปา หิวแล้วบ่ วันนี้เราก็อยู่ เฝ้าอ่านานะคะ อยู่เฝ้านา กับแอนนะคะ ก็กำลังพัฒนา ถอนหญ้ากันอยู่นะคะ ก็จะดูแลสวนนี่แหละค่ะ สวนดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ กำลังบานสวยงามมากเลยนะคะ นี่ อุ้ยเห็นดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลยเนาะนี่ ดอกไม้ ดอกไม้ต้นไม้สวยหมดเลยนะคะ กุหลาบ แล้วก็ดอก เขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะโอ้โหกุหลาบสีส้ม ป๊าด มันสูงขนาดนี้เลยเนาะ จนได้แหงนเบิ่งเลยนะนี่ กุหลาบสีส้มนะคะ สวยมากๆเลยแต่ว่ามันสูงมากเลยเนาะ มันสูงมากเลย ป๊าด นี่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  กุหลาบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวยนะคะ สีโอรสนะคะ สีโอรสนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย ส่วนจำปาก็หิวแล้วขึ้นไปเอาอาหารเม็ดให้จำปาก่อนนะ สวยมากๆเลย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ